สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้จะมาสุ่มของจากงานเลี้ยงจักรพรรดิเกม Kingdom Story นะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครเพิ่งเคยเล่นเกมนี้เนี่ย ไองานเลี้ยงจักรพรรดินี้ก็จะเป็นเหมือนการที่เราเอาตำลึงมาสุ่มแลกของดีๆครับ ก็จะมีขุนพลระดับ Triple S มีหินปลุกพลัง แล้วก็มีรางวัลอื่นๆครับ ส่วนมากที่อยากได้กันก็จะเป็นขุนพลระดับ Triple S ครับ แล้วก็ไอตัวหินม่วง ซึ่งรอบนี้ก็จะเป็นเซี่ยงอีกับเบ้งเฮกนะครับ เก่งทั้งสองตัวเลย เซี่ยงอีเอาไว้ทำฟูชูฮั่น เบ้งเฮกเอาไว้ใช้กับพวกทีมผสมทั้งหลาย เพราะว่ามีเล่นกับตัวทอง ก็เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนะครับ ก็รอบนี้จะมีประมาณ หมื่นหกพัน ทองครับ เดี๋ยวเปิดให้หมดเลย อันนี้เป็น ไอ ดี ของคุณพีมนะครับ เจยืมมาทำคลิปก็ยังไงขอบคุณล่วงหน้าด้วยครับผม ก็เดี๋ยวเปิดเลยนะครับ อืม ก็ประเดิมด้วยของล่างสุดเลยครับ ก็คือมันจะไล่ไปนะครับ อันนี้จะห่วยสุดแล้วก็ดีสุดจะไปด้านซ้ายครับ ซึ่งเจคิดว่า ห้าร้อย ทองเนี่ย ถ้าเกิดเราได้สักตั้งแต่อันนี้ขึ้นไปก็ถือว่าคุ้มแล้วครับ ในรอบนั้นๆ ก็เดี๋ยวเปิดต่อเลยนะครับ อ่า ได้อันเนี้ยก็ถือว่าคุ้มครับ เพราะว่าอยู่ตั้งตำแหน่งตรงนี้แน่ อ่า ได้รูน จริงๆรูนยังถือว่าโอเคนะครับ เพราะว่าอย่างรอบที่แล้วมันเป็นฟางใช่ป่ะครับ รอบนี้เขาอัปเกรดมาให้กลายเป็นรูน อ่า ได้บัตรก็โอเคครับ อยากได้หินม่วงสักรอบนะครับ อ่า ได้ห้าล้านถือว่าคุ้มแล้วครับ อ่า นี้รูนก็เฉยๆนะครับ นี่อันนี้ออกบ่อยดีนะครับ เผลอๆอาจจะเปิดได้ตัวดีๆจากใบนี้ก็ได้นะครับ อ่า ได้รูน อื้อหือ ถ้าเกิดได้บัตรแดงนี่อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ก็หมดไปประมาณ ห้าพัน ทองแล้วครับ ยังถือว่าโอเคอยู่นะครับ ไม่แย่มาก แต่ว่าก็อยากได้หินม่วงนะครับ กับถ้าเกิดได้สองตัวนี้ก็จะเทพมากเลยครับ เดี๋ยวกดต่อเลยนะครับ ได้ตัวบัตร ห้าถึงหก ดาวเยอะเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดเปิดอันนี้เสร็จเจอาจจะไปเปิดไอตัวบัตร ห้าหก ดาวต่อให้ดูครับ จริงๆได้รูนถือว่าไม่น่าเกลียดมากนะครับ เพราะว่ารูนตอนหลังๆเนี่ยก็มีประโยชน์มากเลยครับ ไว้ได้ห้าล้านรอบที่สองแล้วครับ โอเคอยู่ จริงๆถ้าเกิดทุกได้ห้าล้านทุกๆ ห้าพัน ทองนี่เจถือว่าโอเคอยู่นะครับ ก็คือ ห้าพัน ทองได้ห้าล้าน ห้าพัน ทองได้ห้าล้านแบบนี้โอเคครับ แต่แบบแดงนี่อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ อ่าเหลืออีกสามรอบแล้วนะครับ <laughs> ก็ หวังว่าอยากถ้าเป็นไปได้อยากได้หินม่วงมากเลยครับ แต่ว่าก็อาจจะยากนิดนึง มินิลูน มารอบสุดท้ายแล้วครับ ขอแบบเบ้งเฮกสักตัวแล้วกันครับ ได้ไหม อ่าได้เป็นบัตรมาแทน ก็เดี๋ยวไปเปิดดูบัตรกันต่อนะครับ อ่าบัตรอันนี้นะครับ มี ห้าถึงหก ดาว สี่ ใบ แล้วก็มี สี่ถึงห้า ดาว สอง ใบ เดี๋ยวเปิดไอตัวใบสีแดงก่อนแล้วกันครับ ไล่ดวงไม่ดี ก็โอเคครับ ตะกี้เห็นแวบๆมีได้อาหารสี่ดาวมาสองตัวครับ เดี๋ยวเปิดบัตรใหญ่ต่อนะครับ อ่าอองเป๋ง เตียวซี อันนี้อาจจะธรรมดาไปสักนิดนึง เดี๋ยวเปิด ห้าถึงหก ดาวต่อนะครับ เทียยก โจผี จกหยง แล้วก็จกหยง ก็ไอตัวบัตรตอนสุดท้ายออกมาอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่จริงๆมีโจผีอยู่นะครับ ถ้าเกิดตะกี้ใครแบบเพิ่งเคยเล่นใหม่ แล้วก็ยังไม่รู้จะปั้นตัวไหนแล้วได้โจผีมาจริงๆ มันเป็นตัวที่ใช้ได้จนถึงเลทเกมเลยครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเปิดงานเลี้ยงจักรพรรดิ หนึ่งหมื่นห้าพัน ทอง ถ้าถูกใจยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม